อ่ะ30,000แล้วเริ่มนะคะครูดาไม่ย้อนแล้วนะ น้องเป๊ปซี่ทักมาหลังจากที่เรียกร้องได้สำเร็จ ทักมาเมื่อคืนนะบอกว่าสวัสดีค่ะครูดา หนูเขียนมูลละเมิดเรียกค่าเสียหายไป 240,000คุยกันครั้งแรกประกันบอกว่าให้แค่100,000หนูยังไม่ตกลงค่ะ ก็เลยมีนัดคุยกันครั้งที่สองตัวแทนประกันบอกว่าเขาจะไปยื่นบริษัทก่อนก็คือเขาจะไปขอไปนำเสนอบริษัทก่อน และเขาก็จะติดต่อกลับมาวันจันทร์หลังจากนั้นหนูรอประกันติดต่อกลับมาค่ะระหว่างนั้นหนูศึกษาคลิปแล้วก็โทรหาครูดาหลายรอบมากๆเลยค่ะจนมาถึงวันจันทร์ประกันก็ติดต่อมาประกันแจ้งว่าจ่ายได้แค่120,000เพิ่มมาให้อีก20,000หนูไปไม่ถูกเลยค่ะ ประกันเขาบอกหนูว่าผมเห็นใจนะครับว่ามันได้น้อยไป ผมแนะนำนะให้คุณน่ะไปหาทนายฟ้องเอาดูแนะนำเด็กนะ น่าจะได้เยอะกว่านี้คงคิดว่าอุ้ยเด็กมันไม่ไปหาทนายฟ้องหรอก หนูก็เลยไปศึกษาเรื่องคปภ.หนูเลยโทรไปแจ้งประกันใหม่บอกว่า หนูจะไปคปภ.นะคะประกันบอกว่า ไปเลยครับ ไปได้เลยตอนแรกหนูไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับคปภ.เลยค่ะ จนหนูได้เข้าไปดูไลฟ์สดครูดาครูดาบอกว่าให้ไปโต้แย้งกับประกันนั่นแหละค่ะ หนูก็เลยโทรไปหาประกันเลยค่ะหนูบอกประกันว่าพี่ แจ้งมาได้ไหมคะว่าไอ้120,000ที่พี่ให้หนูน่ะมันค่าอะไร ประกันตอบหนูว่าทั้งหมดเขาเรียกว่าค่าขาดรายได้จากการพักรักษาตัวครับ หนูก็เลยแย้งไปค่ะว่ากฎหมายใหม่ออกมาแล้วนะคะตั้งแต่1 เมษายนปี 2563 ประกันก็เลยบอกหนูว่างั้นก็ไปคปภ.เลยหนูนั่น หนูก็เลยบอกประกันว่า พี่ส่งเอกสารให้หนูเลยค่ะ คือขอเอกสารกลับมาพี่เอาเอกสารกลับมาให้หนูเลยค่ะ หนูจะไปคปภ.หลังจากนั้น1 วันค่ะประกันก็รีบติดต่อมาเลยแล้วก็เพิ่มให้เป็น180,000จาก120,000นะขยับมาเป็น180,000หนูบอกว่าไม่ได้หรอกค่ะ ประกันเลยถามว่างั้น200,000หนูจะจบไหม ผมไม่อยากเสียเวลาไปคปภ.คุณดูนะ หนูก็เลยบอกว่าโอเคจบค่ะงั้นจบที่200,000ขอบคุณครูดามากๆเลยนะคะ คุณเห็นไหมคะว่าสิ่งที่ทุกคนโดนกันคือเรื่องปกติมากๆเขาจะเช็คคุณด้วยไปฟ้องเอานะผมก็เห็นใจคุณนั่นแหละไปฟ้องเอาเพราะคนส่วนใหญ่มนุษย์ส่วนใหญ่พอพูดว่าฟ้องไปจ้างทนายหนึ่งเสียตังค์สองอุ้ยเราไม่มีความรู้ด้วยอุ้ยแล้วเขาก็คิดว่าเราไม่กล้า พอเราไม่กล้าปุ๊บเราพูดว่ายากนึกว่ายากซะก่อนอุ้ยเราก็เป็นตาสีตาสาไม่ค่อยรู้เรื่องนี่ยังเด็กอยู่เลยนะน้องเป๊ปซี่ คงจะคิดว่าไม่ไปต่อแน่ๆยังไงก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เขาให้ แต่ปรากฏว่าโชคดีที่น้องคนนี้เขาสู้ค่ะ เขาไม่รู้เขาก็ศึกษาให้รู้คปภ.เป็นหน่วยงานหนึ่งค่ะที่เขาจะเคลียร์ให้ ระหว่างประชาชน กับบริษัทประกันคปภ.จะมีอำนาจในการที่จะเคลียร์เขาเรียกว่าเป็นตัวกลางในการคุยในการเคลียร์ให้เมื่อไหร่ก็ตามที่คู่กรณีเนี่ยกับบริษัทประกันคุยกันไม่ลงตัว คนที่จะเคลียร์ให้ก่อนหรือฝ่ายที่จะเคลียร์ให้ก่อนหรือที่ที่เราจะต้องพุ่งไปหาก่อนคือคปภ.จะไม่ใช่ไปศาล มันยังไม่ถึงขั้นนั้นค่ะ เข้าใจไหมคะแต่เขาไม่พูดถึงบางคนเขาไม่พูดถึงเขาเช็คก่อนว่าคุณรู้เรื่องคปภ.ไหมคปภ.คือหน่วยงานที่เขาเรียกว่าจัดตั้งขึ้นแต่ถ้าคนกับคนคนมีปัญหากันคนกับอู่ซ่อมรถคนกับคนคนกับคนอย่างเงี้ยไปสถานีตำรวจ หรือขึ้นศาลใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจเพราะที่คปภ.เขาจะมีในส่วนของสูงของคปภ.ก็คืออนุญาโตตุลาการ จบกันตรงนั้นเหมือนจบกันที่ตรงนั้นได้เลยคุณเข้าใจไหมแล้วคุณจะไปเสียตังค์จ้างเจิ้งอะไรทำไม หลายคนเสียตังค์สักบาทไหมล่ะฉัน ตอนแรกพอน้องเขาบอกว่างั้นหนูไปคปภ.เขาก็ลงเชิงอีก สินใหม่คนนี้ก็เก่งอะนะลงเชิงอีกว่า ตบมือให้น้องก่อนเก่งค่ะลูก